ก็ไม่ต้องไปมีขนาดนั้นมีขนาดนี้พอแล้วสบมทบดปกตหหสบายมากแล้วปกติธรรมดาหายห่วงแล้วไม่ต้องไปยุ่งมาก นะ เนี่ย ชีวิตของคน เข้าใจเรื่องชาติ นะชาติต่างๆที่อาตมาสาธยายนี่เห็นไหมมันพิสดารนะ นะเอาละพอ เข้าไปสู่ภพ ตั้งแต่ภพสาม ที่ท่านตรัสพระพุทธเจ้าตรัสไว้กามภพรูปภพอรูปภพ ภพคือแดนเกิด วนเวียนอยู่ในกาม อย่างสายนั่งหลับตาเนี่ย นะ ไม่ได้เรียนรู้กามภพ เขาไปนั่งหลับตาเข้าไปทิ้งกามภพกามคุณห้าทิ้ง ก็เลยไม่รู้ไม่ก็ติดยึดกามคุณห้ากันแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ไปหลงว่าตัวเองได้นิโรธถึงเป็นศรัทธาวิมุตติแบบ เดรัจฉี แบบที่ งมงายเป็นดับอสัญญีสัตว์ ก็เลยจม อยู่งั้นน่ะ นอกจากจมแล้วยัง อวิชชาหนักอีกด้วยนะ แล้วยึดติดมั่นยึดอาจารย์ แม่ ยึดติดมั่นเลยอาจารย์มั่นน่ะ สมจริงๆเลย มั่นจริงๆติดมั่น ยึดติดอยู่งั้นน่ะ ซึ่งมันโมฆะ นะมันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ไม่สอน แต่ก็ไม่เชื่อที่อาตมาพูด คือเชื่อครูบาอาจารย์ อ่านพระไตรปิฎกก็ไม่แตก นะ ก็วนเวียนอยู่นั่นน่ะเข้าใจพระไตรปิฎกที่ท่านก็ตรัสไว้ชัดหมดแล้วไม่ได้ นะ เพราะกามก็ไม่ได้แล้วไปจมไปอยู่ที่ใจเท่านั้นและก็หลงทิศหลงทางเป็นอสัญญีสัตว์เหมือนอุทกดาบสอาลาดาบสอุทกดาบสไป ก็ตายแล้วพระเจ้าก็บอกว่าถ้าตายไปแล้วก็มันเป็นความคิดแบบนั้นทิฏฐิแบบนั้นได้แบบนั้น ก็ฉิบหายแล้วหนอท่านนั้นช่วยไม่ได้พระเจ้าช่วยไม่ได้นะ แล้วก็จะเกิดมาวนเวียนอย่างนี้อีกนานกี่นานนะคิดดูสิมันจะอีกกี่กับล้านกับ มันน่าสงสารไหมแล้วก็ไปนั่งหลับตานั่นนะได้ฌาน7ฌาน8เหมือนอาราธนาบททกดาบทก็จะไปเป็นจิตฉิบหายใหญ่แล้วหนอของพระเจ้าที่อุทานนั่นแหละ โอ้ยสะดุ้งสะเทือนบ้างเถิดอาตมาพูดให้ฟังเนี่ยอ้างอิงพระไตรปิฎกอ้างอิงพระเจ้าตรัสนะไม่ใช่อาตมาพูดลอยๆลม เมื่อไหร่จะพอเข้าใจได้แล้วเลิกกันมา เสียเวลาจริงๆเสียเวลาแล้วพาให้ทำตัวเองนั่นแหละจะหนักเพราะตัวเองเนี่ยทำผิดไปของพระพุทธเจ้า มันเท่ากับทำลายศาสนาพุทธ ทำให้มันผิดเพี้ยนไปคุณได้บาปคุณได้นรก แต่คุณไม่รู้จักนรกไม่รู้บาปมันบาปมันนรกเพราะกรรม คุณทำกรรมนั้นจริงมันบาปจริงนรกจริง ตอนนี้คุณอยู่นี่คุณยังไม่เป็นไรอ่ะ แต่คุณตายจิตของคุณต้องเป็นน่ะ เป็นนรกคุณก็ต้องไปนรกอ่ะ แต่คุณยังไม่ตายคุณก็ไม่เชื่อว่าคุณจะลงนรกเท่านั้นเอง โอ้ไม่รู้จะช่วยยังไงคนพวกนี้ สุดท้ายก็ไม่กลัวบาปไม่กลัวนรกทั้งที่เรียน แล้วก็หลงผิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นนรก ทั้งที่จะอยู่กับนรกนกไม่เห็นฟ้าปลาไม่เห็นน้ำโอ้
ทางเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันครับพ่อท่าน เขาก็คิดว่าพ่อท่านก็คงจะ ไม่กลัวนรกเหมือนกัน
เฮ้ยไม่กลัวยังไงอาตมาไม่เอาว่าเกิดกรรมปัจจุบันนี่เป็นนรกยังไงไอ้ที่ทำมาแล้วก็เลิกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ก็เด็ดขาดไม่ไปทำไอ้ที่เคยทำมาแล้วอ่ะ อาตมาไม่ได้ไปทำแล้วอ่ะ
ครับ เขาก็ห่วงพ่อท่านว่า
ไม่ต้องห่วงอาตมาหรอกห่วงตัวเองให้ดีๆเหอะ อาตมาเนี่ยเป็นอรหันต์อาตมาเป็นโพธิสัตว์อาตมาระดับ7แล้ว8กำลังขึ้นแล้ว คุณก็ไม่รู้หรอกที่อาตมาพูดเนี่ยคุณก็หาว่าอาตมาอวดตัวอวดตนหลงตัวหลงตน ก็พูดความจริงอาตมาจะไปพูดความเท็จทำไมมันบาป อาตมาเชื่อกรรมเชื่อวิบาก พูดเท็จทำไมอ่ะ พูดเท็จเพื่อจะได้อวดตัวอวดตนปะโถไอ้มันลงนรกก็อวดตัวอวดตนมันเอาอะไร อาตมาไม่โง่หรอก พูดเท็จมันก็ลงนรก อวดตัวอวดตนได้แค่นั้นนะได้อะไร อาตมาถึงไม่กลัวคนจะว่าคนจะตำหนิ ไม่ต้องอวดตัวอวดตน แต่แหมทำโก้ทำเตต้าโอ้โหดรามาติก งามสวย จะเอาคำชม คำชมคำสรรเสริญไม่มีค่าอะไรเลยต่ำทรามพระพุทธเจ้าก็ตรัส ไม่ได้ทำให้คนหลงตน ไม่ได้ทำให้ละนายคลายอะไรได้ ก็ชัดอีก ไม่รู้จะว่ายังไงก็พูดไปจะหมดจะสิ้นแล้ว นะ อ้าวภพ เพราะงั้นกามภพนะมหาบัวถึงซัดหมากแยะแยะแยะกามคุณห้าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าตัวเองติดกามคุณห้าอยู่เต็มปากแล้วก็จะไปหลงว่าตัวเองเป็นอรหันต์หลงจริงๆหรือไม่ก็ไม่รู้อาตมาก็ไม่รู้ ก็คงจะพอรู้แต่มันตกกระไดพลอยโจรว่า ไม่ติดไอ้หมากพลูแล้วกินไปเขาก็ว่าก็บอกว่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นกิเลสอันนี้ไม่ได้เป็นกิเลสหรอกฉันเป็นอรหันต์ ฉันไม่มีกิเลสหรอก ก็จับส้นจับหางได้อยู่อะ คำว่าเป็นกามคุณห้าก็ไม่รู้เรื่อง ติดอยู่อย่าง โอ้โหไม่ขาดปากเลยนะกินรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ ดีอยู่หน่อยไง ไม่มีเมียไม่มีผู้หญิงเสียหายทั้งผู้หญิง นะ หาบัวถ้างั้นชัดเจนเลยนี่ก็ชัดแล้วกามคุณห้าแล้วจัดด้วยติดจัดด้วยติดไม่ขาดปากวันวันหนึ่งไม่รู้กี่คำ กินข้าวอยู่กินมือเดียว แต่มาไม่รู้กี่สิบ20 คำ30 คำไม่รู้กี่คำ โอ้ย นะ เลิกเถอะนั่งหลับตานะเลิกเถอะอาตมานี่มาด้วยความปรารถนาดี ไม่อยากให้ไปเสียเวลาไปจมอยู่กับแบบอาฬารดาบสอุทกดาบสจนจะต้องพระพุทธเจ้าต้องมาอุทาน ว่าชิบหายแล้วหนอช่วยไม่ได้พระพุทธเจ้าเกิดมาก็ช่วยไม่ได้ทุกองค์นะพระพุทธเจ้าทุกองค์ทำ มีแบบอาฬารดาบสอุทกดาบสในพระพุทธเจ้าองค์ไหนก็แล้วแต่ เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าเกิดมาเขาก็ตายก่อน อาฬารดาบสก็ตายก่อนอุทกดาบสก็ตายก่อน แล้วมันก็ไปสู่นรกจกเปรตที่ โอ้โหไกลแสนไกล และพระพุทธเจ้าก็เกิดมาไม่ทัน สักที มันจะช่วยได้ยังไงอ่ะ มันไปไกลเอามากๆเลยนะ ฟังแล้วน่าเสียวหวาดเสียวไหม
ครับ
นั่นนะคุณไปนั่งหลงฌาน7ฌาน8ก็อยู่นั่นนะอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตื่นรู้ตัวนี่คุณก็ไปแบบเดียวกับอาฬารดาบสทุกดาบสพระพุทธเจ้ายังช่วยไม่ได้เลย แล้วมันจะนานเท่าไหร่อ่ะวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย
มีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่อุบัติ ก็
ช่วยไม่ได้ไง
ครับ ก็ไม่
จนกว่าคุณจะเข็ด
ครับ
คนเนี้ยมันเข็ดจริงๆจนกระทั่งรู้ว่า โอ้โห เรานี่แสวงหาเนาะแต่ทำไมแสวงหาโง่นานเหลือเกินไม่รู้กี่กัปต่อกี่กัป มันน่าสงสารไหม มัน สงสารก็คือมันจมอยู่ในวัฏสงสารนั่นแหละมันไม่รู้กี่ล้าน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 ปีอ่ะ น่ากลัวนะ อ่ะไม่เชื่อหลับตาไป สาบส่งไปเลย โอ้มันไม่มีทางจริงๆ ถ้าไม่ฟื้นมาฟังที่อาตมาพูดนี่เสียกลับตัวเสีย ไม่ไปติดหลับตาอีกต่อไปคุณมีโอกาสไม่ต้องไปเป็นอย่างอาลานะอุทกดาบส